เอาครับพ่อน้ำมันไอ้ดีเซลมาเด้ ผมหาซื้อใส่กับบ่ได้โซล่า
เอา คือว่าโซล่าเดี๋ยวนี้
ผมไปหาแล้วสองสามปั๊มมันบ่มีครับ
บ่ได้บ่ได้เลยท่านเอาดีเซลมารถพอห้างทันที
อ่าเด็กปั๊มเขาว่าอันเดียวกันเด้พ่อ
มันบ่เดียวกันดอกสิเดียวกันจังใดเดี๋ยวนี้พอเติมมาจนรถพอสภาพดีแล้ว เบิ่งดมเบิ่งก็ฮู้ว่ามันบ่แม่นนี่
เขาก็ว่ามันได้ซั่นน่ะ
ดมเบิ่ง โอ้
ผมไปซื้อ
บ่ได้บ่ได้เลยขิวแห้งโพด
บอกแล้วเขาว่าได้เลยให้ไปเปลี่ยนว่าซั่นน่ะ
เออ ไปเปลี่ยนเอาโซล่ามานี่มันบ่แม่นไป
โอ้น้ำมันฮอดสองร้อยสามร้อยก็สิได้ไปเปลี่ยนบักไก่
ไปเปลี่ยนมันบ่แม่นรถพอสิห้างไป
โอ้ยพ่อเฒ่าก็ปึกคักปึกเนี่ย กูสิไปหานอนเว้นซะก่อนล่ะกูจั่งสิมา โอ้ เอาน้ำมันไปส่งพ่อเฒ่ากันนะบ่ไปเปลี่ยนหัวมันดอก ครับโอ้น้ำมัน
โอ้ก็ไปโดนแต่หำ
โอ้ไฟมันดับครับอยู่ปั๊ม
ได้บ่ล่ะนั่นที่พ่อว่าน่ะมันโซล่านั่นน่ะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
บ่แม่นดีเซลแม่นบ่เนี่ย
แม่นครับโซล่าแหละครับ
โซล่าเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะดมเบิ่งก่อน ถ้ามันแม่นพอสิฮู้จักกินเลยนะ
ครับ
เออนี่ โซล่านี่จักแบนนี่ล่ะเออบัดนี้พ่อสิเติมพุ่นแม่มึงถ่าเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นถ่าจะข้าวเด้อเฒ่า